ก็แม่ก็ว่าเย็บให้ตัวใหญ่แล้วอ่ะ เนี่ย อะไรอ่ะแม่ว่าเย็บตัวใหญ่แล้วอ่ะมันก็คับก็ให้ทำไมอ่ะ ทำไงดีอ่ะ มันแก้ไม่ได้แล้วอ่ะสงกรานต์จะเป็นพรุ่งนี้แล้วอ่ะมันไม่ทันแล้วอ่ะลูกมันต้องงอน ก็ว่าเย็บตัวใหญ่แล้วอ่ะหนูอ้วนเองเปล่าไม่เกี่ยวกับแม่เย็บตัวเล็กแล้วเนี่ย งอนทำไมเนี่ยโอ้ <laughs>
จะเอ็นดูชุดหรือเอ็นดูพุงดีก็ไม่รู้แกว่งไปแกว่งมา
ตังนี่นี่ตัง
สวัสดีนะครับ สวัสดีเนื่องในวันสงกรานต์นะครับแม่แม่ วันนี้พวกหนูแฝดและพี่ๆน้องๆทั้งเจ็ดแสบเลยมาขออวยพร มาสวัสดีในวันปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ไปเที่ยวที่ไหนให้มีความสุขสนุกสนานเล่นน้ำกระบดระมัดระวังด้วยนะครับ เมาไม่ขับแล้วจะกลับยังไงวะ <laughs> เป็นว่าเมาไม่ขับนะครับ โชคดีปลอดภัยกันทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับแม่แม่ ครับผม ว่าแต่แม่แม่คิดว่าชุดพวกหนูหล่อไหมครับ เป็นฝีมืออีแม่หนูเองนะครับเนี่ย ตัดวันละชุดละชุดเลยนะเนี่ย แต่พวกหนูไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เลย มันรัดพุง <laughs> มันคับพุงพวกหนู พวกหนูเลยเดินไม่ค่อยได้เลยเนี่ย โอ้เอ็นดูพวกหนูด้วยนะครับแฝดสุดหล่อของบ้านใส่ชุดที่แม่ตัด ไม่ปลื้มเลยครับ บางคนบอกว่าพวกหนูหน้าตาเหมือนกันจริงๆ ดูดีๆนะครับ ผมหล่อกว่ากันนะครับ ดูดีๆนะครับแฮะแต่ความจริงก็หล่อทั้งสองคนนั่นแหละแต่หล่อกันคนละแบบนะแม่ๆจำได้ไหมคนไหนพี่คนไหนน้องเอ่ยคนไหนมีตังค์คนมีเงินนะ
มาเลย เดิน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 
อะไร บ่นอะไร เอา
เอา
วันวันไม่มีอะไรแล้วนั่งชมนกชมไม้แล้วก็รอคอยพ่อเขานั่นแหละน่ะแงะซ้ายแงะขวาน่ะเดี๋ยวเขาดูลองเรียกพ่อเขานะพ่อเขาอยู่ข้างนอกพอดีเลยไงนั่นน่ะ
บ่นอะไร อะไรอ่ะ บ่นทำไม โอ้ย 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 ขา
พ่อเอ้ย เข้ามาทีเถอะ
โอ้ ก็อุ้มดีๆ ดิ อุ้มดีๆ ดิ เต็มเนอะ <laughs> ก็อุ้มดีๆ ไม่ได้ไงพ่อ งั้น คนนี้ยังคิดถึงอยู่ คนคิดถึง เออ อุ้มพาดบ่านะ